ก็มีรถอีกคันแล่นมาจอดที่หน้าบ้าน คนที่ลงจากรถมานั้นทำให้นางบุญมีดีใจ เหมือนยกภูเขาออกมาจากอก กำนันท่านกำนันคง นางอุทานออกมา นางหวังใจว่ากำนันคงจะช่วยนางได้ แต่แล้วกำนันก็เอ่ยสำทับกับนายจ้างว่า พานางไปเถอะครับ ถ้าสามีนางกลับมา จะบอกให้นายจอมไปรับนางกลับมาเอง นางบุญมีตกใจกับคำที่กำนันเอ่ย แต่อย่างน้อยก็มีคนรับรู้ และจะบอกนายจอมให้ว่านางหายไปไหน นางเก็บข้าวของบางส่วนไปกับนางด้วย แต่นางก็ไม่ลืมที่จะหยิบของบางอย่างที่อยู่ในพานติดตัวไปด้วย นั่นก็คือ สมุดบันทึกเล่มเล็กๆ เก่าๆ เหมือนไม่ได้ใช้งานมานานมากแล้ว พอคนกรุงพานางไปถึงบ้านหลังใหญ่ ในซอยเปลี่ยว เงียบสงบ แต่แฝงไปด้วยความวังเวง นางรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่ปล่อยให้เลยตามเลย อยู่มานานหลายเดือน นางได้เห็นกำนันคงมาหานายจ้างที่เมืองกรุง นางบุญมีดีใจยิ่งนัก คิดว่านายจองผู้เป็นสามีต้องให้ท่านกำนันพามารับนางกลับบ้านแน่ๆ นางรีบวางมือจากการทำงาน รีบวิ่งมาหวังว่านางจะได้กลับบ้านเสียที พอนางวิ่งมาถึง นางก็ค่อยเดินมาหวังใจจะเข้าไปหา แต่แล้วนางกลับได้ยินเสียงคุยกันเบาๆ แทบจะเป็นเสียงซุบซิบ กำนันเอ่ยกับนายจ้างของนางว่า เป็นไงครับท่านเขียวหมูป่า ท่านได้เอาไปลองใช้บ้างหรือยังครับ ยังเลย ข้าส่งไปปลุกเสกกับท่านอาจารย์ที่พม่าอยู่น่ะ ของจะได้ขังขังๆว่าแต่นางบุญมีมันเห็นกำนันมาหาข้าไหม นายจ้างถามกับกำนัน คงไม่เห็นกำมังครับ กำนันเอ่ย ดีแล้ว ขอให้เรื่องที่กำนันมาหาข้าเป็นความลับก็แล้วกัน ว่าแต่ท่านกำนันจัดการศพของไอ้จอมมิดหูมิดตาชาวบ้านดีแล้วใช่ไหม ข้ากังวลว่าศพมันจะโผล่ออกมา แล้วมันจะเป็นเรื่องเอานะ ศพ ศพหรือ นางบุญมีน้ำตาคลอ แสดงว่าพี่จอมตายไปแล้วหรือ นางคิดในใจ ถ้าพี่จอมตาย แล้วกำนันเอาเขี้ยวหมูป่ามาให้นายจ้างได้ยังไง หรือว่า ใช่แล้ว